อุ้ยออกปะไม่ออก <laughs> ไม่ใช่ที่เป่า เพื่อนใหม่ไหม
ไม่มี
ไม่มี เป็นเด็กสุด
ไม่ใช่มีคน4 ขวบ
แล้ว4 ขวบไปอยู่ที่นั่นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า เรียกว่า Blueman Show ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เอาไปทำอะไรลูก
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านทำไม เอา
ไม่ไอ้ไม่พูด
ไปทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเล็กน้อย
Good morning Chicago
วันนี้เราก็จะเดินทาง
ไปไหน
ไป church กับไป Blueman Show
แล้วก็จะไปเข้าเช็คอินที่โรงแรมนะคะ ในกลาง
เราก็ย้ายบ้าน
ใช่ย้ายบ้านไปอยู่กลางเมืองจ้า อันนี้กำลังออกจากบ้าน Airbnb เรียบร้อยแล้ว อากาศเย็นมากวันนี้ 6 องศา เตรียมเสื้อผ้ามาสำหรับ 15 กลายเป็น 6 อุ้ย วันนี้เป็น matching นะจ๊ะ มีจูเนียร์ matching กับป้าป้า ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันแม่ก็ใส่สีเทาดำ Today is a matching day. Road trip ครั้งนี้ก็ได้รถคันใหญ่มากสำหรับเราแค่3 คนเอาเป่าได้อุ้ยออกปะไม่ออก <laughs> ไม่ใช่ที่เป่า
So today we have a half-packed car because we're only half the amount of people that usually travel.
No, actually less than half.
But we also have the milk, and this is packed here, and everything fits nicely into this upgraded car. We look forward to another day in Chicago. It's going to be cold, so that's why we have hats.
พาลูกลุย เย้
หาทุกคนเดียวเลย
<laughs> Les,
Go, go!
Let's not go.
you stay at this place. Les,
Go, go, go.
let's go go.
Let's go, let's go, let's go. I don't even like
Yeah, congratulations for winning.
ตุกติตุกตุกตุกติตุกติตุกติตุกตุกตุกติ
Getting into the shirt. They got kids shirt as well.
And so we're going to pray. I'm going to pray for the Holy Spirit to soften some hearts. I'm going to pray for the Holy Spirit. And everything is based on convenience. So the title of my message is called The Truth, the Whole Truth, and Nothing But the Truth.
อ่ะ How's your service? Good? <laughs> วันนี้ก็ไป church เสร็จแล้วนะคะแล้วเราจะไปกินข้าวเพื่อหลังจากนั้นก็จะไปดู
Blue Man Show ก่อน
Blue Man Show church เป็นไงบ้างมิลานวันนี้
ดีมาก
ดีมากสนุกไหม มีเพื่อนใหม่ไหม
ไม่มี
ไม่มี ตอนนี้กำลังจะไปที่ Blue Man Show ไปเอา ticket แล้วก็กินข้าว แล้วก็ไปดูโชว์จ้า มิลานบอกว่ามีเพื่อนทั้งห้องเลย มิลานตัวเด็กสุดใช่ไหม เป็นเด็กสุด
ไม่ใช่มีคน4 ขวบ
แล้ว4 ขวบไปอยู่ที่นั่นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า วันนี้เขาคุยอะไรบ้าง วันนี้เขาสอนเรื่องอะไร
ไม่รู้ว่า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 
เอ้า เขาบอกให้ Jesus อยู่ในหัวใจมิลานแล้วถามว่ามี promise อะไรใช่
ใช่ มี promise lollipop หรือเปล่า
<laughs> What are you doing, Junior?
Going to eat lunch.
ไอ้ยะ
Let's go for lunch.
Let's go go. Look, mommy, that's
Clark Street Dog.
mommy, look. Let's go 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 go. Cheese so happy.
A little bit of cheese.
No, this is our sheep.
Is that mine or yours?
ปล่อยให้ป้าป้ากับจูเนียร์กินฮอทดอกไปแม่พิมขอกินที่กินข้าว กลัวแบบกินไม่ดีแล้วจะซิกแพคหายอะจ้ะ ไปดู Blue Man Show กันนะจ๊ะ
แล้วก็นี่ก็อีกหนึ่งเกต
Blue Man Show อันนี้คือเป็นโชว์ที่เหมาะสำหรับเด็ก3 ขวบขึ้นไปนะ แล้วก็พามิลานมานี่เป็น Off Broadway Show แล้วมันมีที่ชิคาโกมีที่นิวยอร์กมีที่หลายที่มากเลย มันเรียกว่า Blue Man Show ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่มันเป็น recommended show สำหรับเด็กเนาะแล้วก็เลยพามาดูมันจะมีสีสันเยอะแยะมากมาย มิลานโชว์ตรงนี้ซิว่า Blue Man Show ตรงนี้ Let's go get inside. จูเนียร์ตื่นเต้นไหมมาดูโชว์นะเฉยๆโอ้ตายละมาดูบ่อย คือทั้งโรงอะค่ะ มีเด็กเพียบ <laughs> เหมาะกับเด็ก
Vielleicht die Spritzen.
เอาไปใช้
ไปทำอะไร <laughs> How was it ป้าป้า
สนุก
สนุก
สนุกมาก
สนุกไหมมิลาน
สนุก
เอาไปทำอะไรลูก
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านทำไม That's it, that's it, Junior, stop, stop. Let's go. เป็นที่ระลึกนะ
ไม่เอา
เอา
ไม่ไอ้มันโคตรเลยแน่ไหม
ไปทำไมอ่ะ เออทำไมอ่ะ
ไม่เอาชิ้นเล็กชิ้นน้อย
จูเนียร์มาดูBlueman Show ขนเหี้ยกลับบ้าน
Can you collect trash?
Papa, what are you buying?
Trash.
<laughs> มิลานขนขยะกลับบ้าน มิลานรีวิวหน่อย รีวิวหน่อย รีวิว รีวิว Blueman Show หน่อยเป็นไงบ้าง
ดีสุดๆได้อันนี้กลับบ้าน
มิลานมาทำอะไรที่นี่
มาเข้าโรงแรม
ชื่ออะไร
ไม่รู้ อะไรนะ
เอมิลี่
เอมิลี่
Home for 5 nights. $400 a night. <laughs> $400 a night, Papa. Let's go. You know, if you make it mess, we have to throw it away. You know that, right?
Yes, I want to only make it like this.
Okay, let's go. And I will come back. Let's go, Papa.
Ich habe schon Pipi gemacht.
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นบ้านของเรานะคะ ที่เราจะอยู่อีก 5 วัน
ดูสิ
ขี้เฮียมจูเนียร์มาวาง
ไม่ใช่
คือละกี่เหรียญคะป้าป้า
Let me see.
How much is it per night?
$400 only.
<laughs>
$400.
15,000ต่อคืน นี่คือ 15,000ต่อคืน
Good deal.
โอ้โอยเหมือนห้อง dorm อะ
Bye. ไปกัน
อ่ะ let's go. Let's go. มา
โรงแรมอยู่ก็ข้าง Google Office เลยดู
Google Office อยู่ตรงนี้ โรงแรมอยู่ตรงนี้ ก็เลยมาอยู่ใช่ไหมข้าม
แม่จะได้ไปทำงานได้
แล้วอยู่ใกล้กับมิลาน แม่ก็เดินข้ามถนนมาเจอมิลานเลยใช่ป่ะรถเราก็จอดตรงนี้ เนี่ย ว้า
So big.
ว
It's in my side.
What do you see?
I'm gonna make it the video, mommy.
ทำไมอ่ะ
Kale kale dino. Dino kale kale dino. No, like this. That it counted.
โอเค 1 2 3 ว้าว มา outlet นะคะ มาดูของนี่ป้าป้าช้อปปิ้ง
ก็เป็น donkey.
เฮนดองกี้ได้รองเท้าลูกได้เสื้อแม่พิมพ์มา นี่ outlet ที่นี่นะ มาตอนนี้ก็อยู่ที่ Fashion Outlet of Chicago นี่จูเนียร์ได้รองเท้ามาสองคู่ แล้วก็ได้อีกหนึ่งคู่ให้เมรินีเป็นจอแดนเหมือนของแม่ โอ้โห เท่มากๆ วันนี้จะไปกินบราซิลนะร้านนี้นะคะที่ประเทศบราซิลแม่เคยอยู่ที่นั่นนะ มันดังมากเลย ชื่อโฟโกเดชาวที่อเมริกาก็มี โอ้ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย มันก็จะมีเมนูที่มีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด วิธีการเสิร์ฟของเขาก็คือแบบเลิศๆนะ เนี่ยเห็นปะมีกุ้งแบบอย่างนี้ เอามาเสิร์ฟได้เลย แล้วก็มีเนื้อจะแบบเดินมาเสิร์ฟตลอดเวลา แล้วก็มีตรง chef's table แบบทุกอย่าง 63 เหรียญบวกๆนะจ๊ะ นี่ cheese bread ที่มิลานชอบ pão de queijo อันนี้วิธีนะคะก็คือว่า green is บอก yes เอาอีก อย่างนี้บอกว่าเอาอีก อันนี้บอกไม่เอาแล้ว อันนี้บอกเอาอีก vegetables.
Oh wow. So good.
ก็ใช่ไงจะแบ่งทุกคน
แม่ไม่เอา เอาแค่ของตัวเอง กินชิ้นเดียวก่อนแล้วถ้าหมดแล้วมาเอาเพิ่มได้ตลอด นี่นะคะวิธีกินก็ตักมาอย่างนี้แล้วเราก็ตักไปในจานแล้วก็กินจ้า
Thank you.
อิ่มหรือยังป้าป้า จูเนียร์เดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟนะ เปลี่ยนสีเร็ว เปลี่ยนสี
ขอกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ